เราเนี่ยท่านพี่น้องครับเวลาเราใส่หมวกเราแต่งกายเราบอกว่าเป็น เหมือนกับเราใส่เสื้อกุรงเราอาจจะใส่กุรงเราใส่เสื้อโรงเราอาจจะพกสารบัญ แต่ถ้าหากว่าปากของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับลิ้นของเราเนี่ย มันยังมีการกระแนะกระแหนมีการที่จะให้ร้ายมีการที่จะตำหนิมีการที่จะนินทาคนอื่นเนี่ย อามันของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับที่เราทำด้วยใจเนี่ยแต่เสร็จแล้วเราใช้ลิ้นของเราเนี่ยเป็นตัวทำลายเป็นตัวเผาผลาญเนี่ยมันคงจะไม่ใช่เช่นนั้น ดังนั้นเมื่อเรามาตรวจสอบตัวของเราเองแล้ว เรามาดูแล เรือนร่างของเรา เรามาดูแลในเรื่องของการแต่งกายของเราแล้วเนี่ยท่านพี่น้องครับอันนั้นคือเป็นส่วนภายนอก แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ให้เราเนี่ยตรวจสอบและเช็คสิ่งที่อยู่ภายในก็คือเนียตก่อน ดังนั้นเมื่อเราสามารถที่จะดูแลตัวของเราเองเช็คเนียตของเราให้สอดคล้องกับกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์แล้วเนี่ยท่านพี่น้องครับเราก็มาดูภายนอกของเรา เราก็ควรที่จะมีบ้างว่าท่านพี่น้องครับ เราหัดเป็นคนที่ตั้งข้อสังเกตเราจะเป็นคนที่ปฏิเสธอะไรโดยที่บอกว่าฉันไม่ทำแบบนี้ ชีวิตของฉันจะไม่ใส่โต๊ะแบบนี้ฉันจะไม่ใส่ชุดขาวแบบนี้ฉันจะไม่ใส่หมวกเพราะถ้าใส่แล้วเหมือนกับกลุ่มของพี่น้องจะมาอ้าหนึ่ง เราเป็นคนที่มีอคติ เราเป็นคนที่มองคนอื่น ในความที่มีความอิจฉาหรืออิจฉาริษยาหรือเปล่า เราจะทำอะไรก็ตามท่านพี่น้องเราอย่าไปบอกว่าแต่งแบบนี้แล้วจะเป็นกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มนี้ความเป็นมุสลิมนะท่านพี่น้องครับหลักเอารอของมันก็คือปกปิดสะดือถึงหัวเข่าแต่ถ้าถามว่าถ้าท่านแต่งแบบนี้ แล้วท่านเดินไปใน สถานที่หนึ่งที่เป็นสาธารณะหรือไปหน่วยงานหนึ่งที่เราจะไปติดต่อในงานของทางราชการเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเขาเห็นเราเป็นการแต่งกายแบบนี้เนี่ยเขาจะให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติก็ตามแต่เขาพูดว่าเนี่ยมุสลิมมาแล้ว ท่านพี่น้องครับเราถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เรายืนหยัดเราประกาศแล้วว่าเราเป็นมุสลิม กับการที่ท่านแต่งตัวผูกไทใส่เชิ้ตใส่เสื้อนอกและมีคนต้อนรับมีคนให้เกียรติ แต่เหมือนคล้ายๆว่าท่านอาจจะใส่ทองด้วยซ้ำไป แล้วก็บ่งบอกว่าท่านเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติท่านนั่งรถที่ใหญ่โตไปรถที่หรูหรารถที่แพงด้วยซ้ำไป แต่มีคนให้เกียรติท่านพี่น้องเขานึกว่าท่านไม่ใช่คนมุสลิมเนี่ยท่านจะเอาแบบไหน นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าเราต้องการที่จะประกาศให้เขารู้ว่าเราเป็นมุสลิมหรือไม่ ผมยกตัวอย่างท่านพี่น้องครับ ในอดีตมีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่เกิดขึ้นมาอายุของเขาประมาณตอนนี้คือ40 กับ50เนี่ย เขาเป็นบุคคลที่ไว้หนวดไว้เขาซึ่งสมัยนั้นก็คือตอนที่เขาอายุ14 15เนี่ย เขาของเขามีขึ้นมาเขาไม่เคยโกนเขาไม่เคยตัด แต่ในสังคมตอนนั้นก็ถูก คำเหมือนคล้ายๆว่า ชวนที่จะให้โกนเขาอะ ยังเป็นหนุ่มอยู่เลยเพิ่งจะโตเป็นหนุ่มเองโกนเขาเถอะ ถามว่าเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วท่านพี่น้องครับมีมุสลิมกี่คนที่ไว้หนวดไว้เขาที่เป็นคนไทยแท้ๆเนี่ยมีไม่เยอะหรอก มีอยู่นิดเดียวเพราะทุกคนพยายามที่จะรณรงค์ให้เลิกแล้วก็ให้โกน แต่ชายคนนั้นนะท่านพี่น้องครับมุสลิมคนนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะไว้โดยที่เขาพูดให้กับผมฟังว่า สิ่งที่เขาไว้เขาตรงนั้นน่ะหรือสิ่งที่เขาไม่โกนเขาทิ้งเนี่ยมีเหตุผลเดียว เพราะเขาบอกเวลาไปอยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาเวลาไปมีเพื่อนที่เป็นคนมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมเนี่ยเขาบ่งบอกว่าคนเนี้ยมุสลิม ถามว่ามองตรงไหนไว้เขาเขาไม่ได้ใส่ชุดขาวไม่ได้ใส่โต๊ะเขาไม่ได้ใส่หมวกแต่คนอื่นให้เกียรติเขาเขาบอกว่าคนเนี้ยไว้เขาคนเนี้ยเป็นมุสลิม เขาจึงไม่โกนเขาจึงไว้เขาของเขาเลยมาด้วยกับเหตุผลที่ว่าอาลามัตเครื่องหมายของเขาที่บ่งบอกเขาเป็นมุสลิมก็คือเขา เนี่ยท่านพี่น้องเห็นไหมครับว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหตุและผลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเรา แต่งกายแบบนี้ ท่านพี่น้องผมขออนุญาตนะครับว่าท่านพี่น้องเคยเห็นคนใส่ชุดแบบนี้เนี่ยไปเที่ยวเธคไปเที่ยวคาราโอเกะหรือไปเที่ยวผับไปเที่ยวบาร์อะไรต่างๆไหม ไม่มี เพราะชุดนี้เนี่ยท่านพี่น้องครับท่านอาจจะบอกว่าจะแต่งทำไม ไม่จำเป็นที่จะใส่แบบนี้ก็ได้สามารถที่จะใส่กางเกงก็ได้ละหมาดใส่กางเกงใส่เสื้อยืดก็ได้ แต่เวลาเราใส่ชุดแบบนี้เนี่ยการที่เราจะยืนดื่มน้ำเราก็ไม่กล้ายืนการที่เราจะเดินทานอาหารไปด้วยเราก็ไม่กล้าการที่เราจะคุยในสิ่งที่ไม่เหมาะสมชุดนี้มันเหมือนกับเป็นชุดที่จะกำกับตัวของเราว่าเราจะต้องเล่นบทบาทของเราในให้เหมาะสม นี่คือส่วนหนึ่งที่บ่งบอกว่าถ้าเรา ทำอะไรก็ตามเรามีเจตนาเรามีเนียตที่ดีนะท่านพี่น้องนะ เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้เนี่ยตามสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้เรามา ท่านพี่น้องถามว่าแต่งชุดอย่างนี้แล้วก็ไปเล่นฟุตบอลเนี่ยท่านอาจจะบอกว่ามีเห็นบ้างบางคนใส่ชุดอย่างนี้แล้วก็ไปเล่นฟุตบอลแต่ถามว่ามันเหมาะถูกกาลเทศะหรือไม่ล่ะ ดังนั้นถ้าท่านจะเล่นบอลท่านก็ใส่กางเกงขายาว ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมครูบาอาจารย์ก็สามารถที่จะเล่นบอลได้ไม่ได้ห้ามอะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันเหมาะไหมกับการที่เราจะใส่ชุดอย่างนี้ไปเล่นฟุตบอลเราจะใส่ชุดอย่างนี้ไปทำนาเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ ท่านพี่น้องครับเนี่ยคืออิสลามไม่ได้มองที่เรือนร่างอิสลามไม่ได้มองที่เสื้อผ้าอิสลามไม่ได้มองที่อาภรณ์แต่อิสลามมองว่าเราเนี่ยมีเจตนาที่จะทำอย่างไร ดังนั้นเมื่อถึงตรงนี้นะท่านพี่น้องครับการที่เราจะทำอะไรก็ตามขอให้เราคิดให้เรานึกอยู่เสมอว่า เราอยู่บนพื้นฐานของการมีกิตาบุลลอฮ์และมีสุนนะห์ เราพยายามที่จะมองคนอื่นด้วยกับความอิจฉาและริษยา เวลาเราเห็นคนอื่นเขาแต่งกายแบบนี้ลองถามว่าทำไมเราไม่แต่งแบบเขาบ้างแล้วทำไมเขาต้องแต่ง เหมือนกันสุภาพสตรีที่เห็นพี่น้องมุสลิมะของเราที่คุมฮิญาบ แล้วเรายังไม่ได้คุมฮิญาบเนี่ยทำไมไม่ตั้งคำถามแล้วครับว่าทำไมเขาถึงคุมแล้วทำไมเราถึงไม่คุม เขาเป็นคนที่ไม่ได้เรียนปะเนาะเรียนสามัญ เรียนมหาลัยทั่วๆไปแต่เราเป็นคนที่เคยเรียนปะเนาะมาแต่ทำไมเราไม่คุมฮิญาบ ทำไมทุกวันนี้นักศึกษาที่ เขาสามารถที่จะปิดหน้าแต่ทำไมเราไม่ปิดหน้า มันก็จะเป็นคำถามว่าทำไมแล้วเราก็หาคำตอบถ้าได้คำตอบที่ดีกว่าท่านพี่น้องครับเราน่าจะปฏิบัติตาม คนนั้นเขาไว้เขาทำไมเราไม่ไว้เขาคนนั้นเขาแต่งกายด้วยกับการใส่โต๊บทำไมเราไม่ใส่โต๊บคนนั้นเขาแต่งกายอย่างหนึ่งเราแต่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันถูกด้วยกันทั้งหมดแล้วถ้าปกปิดเอาล้อเนี่ย แต่ว่าเราก็ต้องถามว่าอันไหนมันดีกว่าและอันไหนมันเหมาะสมกว่าอันไหนมันดูดีกว่านี่คือการที่เราจะเชิญชวนกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมและรณรงค์ว่าอัดดานลุอะลัลคอยริกะฟาอิลี การที่เราได้ชี้การที่เราได้บอกการที่เราได้แนะนำคนอื่นคนหนึ่งเนี่ยทำคุณงามความดีนะพี่น้องครับ ใครก็ตามที่ได้รับคำชี้แนะแนะนำจากเราแล้วเขาได้ไปทำความดีเนี่ยผลบุญที่เขาทำนั้นท่านพี่น้องครับเขาได้แล้วมันก็จะกลับมาหาคนที่ชี้แนะและคนที่ได้บอกต่อด้วย เราไม่รู้จะทำอย่างไรเราไม่สามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ทั้งหมดก็ขอให้เรานั้นมีการรณรงค์และเชิญชวนแล้วก็บอกต่อกันเพื่อที่เรานั้นจะได้รับผลบุญของเราที่ได้กระทำและได้รับผลบุญจากการที่ได้ไปชี้แนะและบอกคนอื่นได้กระทำสังคมของเราจะเป็นสังคมที่สวยงามและเป็นสังคมที่อยู่กันอย่างมีการบอกกันและก็ช่วยเหลือกันและเติมเต็มกันครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายัตเตาฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ชีวิตของเราที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้มาเนี่ย ถ้าเรานั่งคิดและพิจารณา อย่างน้อยเลยท่านพี่น้องครับท่านลองเอามือของท่านเนี่ยขึ้นมา แล้วท่านลองขยับทีละนิ้วทีละนิ้วเนี่ยท่านพี่น้องณวันนี้เวลานี้เนี่ยนิ้วของเรายังขยับได้เรายังยกได้อัลฮัมดุลิลละห์แล้วนี่คือความโปรดปราน ท่านพี่น้องลองมองคนอื่น นั่งหน้าบ้านนั่งตรงระเบียงนั่งอยู่ชายเล หรือท่านพี่น้องจะนั่งอยู่บนดอย ท่านพี่น้องลองมองนกที่มันบิน ลองมองปลาที่เราเลี้ยงอยู่ในตู้ก็ได้ หรือแม้กระทั่งลองมองมดสักตัวหนึ่งที่มันเดินมันคลานอยู่ต่อหน้าเราเนี่ย เราจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้สร้างมาเนี่ย ถ้าเป็นมวลสัตว์ทั้งหลายก็คือมัคโลกเหมือนเราแหละมันมีการกล่าวขอบคุณมีการกล่าวตัสบีฮ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เราเนี่ยท่านพี่น้องครับตอนที่เราเป็นหนุ่ม ตอนที่เราเป็นเด็กตอนที่เราเป็นเยาวชนเนี่ย ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวเนี่ยท่านพี่น้องครับว่ายน้ำเราอาจจะท้ากันแข่งข้ามแม่น้ำ บางท่านอาจจะบอกว่าใครจะไปทะเลไกลกว่ากันหรือบางทีนั่งเรือล่องไปแล้วแล้วก็ใครจะว่ายเข้าฝั่งเร็วกว่ากันเนี่ย มันเป็นการท้าทายที่บอกว่าแสดงความเป็นหนุ่มแน่นของเรา เรา สนุก เรารู้สึกว่าเราเนี่ยยังเป็นหนุ่ม แต่วันเวลามันล่วงผ่านไปเนี่ยท่านพี่น้องครับ มันไม่สามารถที่หวนกลับไปได้ ถ้ายิ่งเรามีรูปเก่าๆรูปของความเป็นหนุ่มของเราเนี่ยท่านพี่น้อง เราจะเห็นว่า ตอนนี้นะเราจะได้ยินคนผู้ใหญ่ท่านพี่น้องครับจะเล่าให้ฟังว่า กีนะแชร์นะ โต๊ะนะตอนหนุ่มๆนะตอนสาวๆนะเป็นคนที่สามารถที่จะยกนั่นได้แบกนั่นได้ทำนั่นได้ มันเป็นคำพูดถ้าเราคิดต่อว่า เรายังเป็นหนุ่มอยู่เรายังอายุ15 20อยู่เวลาได้ฟังคนที่อาวุโสเขาเล่าให้ฟังท่านพี่น้องท่านต้องหวนกลับคิดเลยว่า แล้วตอนนี้เนี่ยเรายังเป็นหนุ่มสาวเราทำอะไรบ้าง คำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเตือนให้กับชายคนหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องครับซึ่งหะดีษต้นนี้รายงานมาจากท่านไมมูนเนี่ย แล้วก็ท่านนบีได้กล่าวว่าอิกตานัมคอมซันกอบละคอมเซน จงฉวยโอกาส จงแสวงหาโอกาส ก่อนที่5ประการเนี่ยก่อนที่5ประการนั้นจะมาถึง ท่านพี่น้องหะดีษต้นนี้เราได้ยินได้ฟังอาจวิทยากรท่านอื่นก็เคยนำเสนอแล้ว แต่ในหะดีษต้นเดียวกันเนี่ยการนำเสนอก็อาจจะต่างกัน ดังนั้นวันนี้เนี่ยในหะดีษต้นนี้นะท่านพี่น้องครับ หะดีษต้นนี้ผมได้ไปนำมาจากเรื่องหนึ่งของในหนังสือก็คือว่าการเตรียมตัวก่อนที่เรานั้นจะตาย มันก็จะล้อกันในหะดีษที่กล่าวทั้งหมดก็คือว่า ความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเราเนี่ยท่านพี่น้องครับก่อนความแก่มันจะมา ดังนั้นเมื่อกี้ที่ผมบอกท่านพี่น้องว่าเรายกมือแล้วเรายังขยับได้ เราสามารถยังแบกน้ำได้เรายังสามารถบางคนอาจจะแบกปูนทั้งถุงก็ได้บางท่านอาจจะทำงานอะไรที่หนักๆก็ได้ เพราะเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ เราไม่เคยที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่เรายังสนุกเพลิดเพลินกับการที่จะออกกำลังกายแสดงความแข็งแกร่ง แต่เวลาความแก่มาถึงนะท่านพี่น้องครับ ตอนเป็นหนุ่มๆนะเขาให้ละหมาดให้มากให้ทำอามัลอิบาดะห์ให้มากให้ยืนละหมาดสุนัตให้มากเราไม่ยืน แต่เวลาเราอายุมากขึ้นเราไม่ได้ไปทำงานเราก็อยากจะละหมาดท่านพี่น้องถามว่ายืนละหมาดสักสองรอกาตแต่ไปละหมาดต่อเราเนี่ย ไปเจอมัสยิดที่เขาอ่านคืนละยุสท่านพี่น้อง เขาอ่านรอกาตละหนึ่งหน้าเนี่ย เวลายืนไปยืนมาขาหัวเข่ามันสาวว่าสั่น ขามันสาวว่าจะยืนไม่ตรงเพราะอะไรอ่ะ เรา ตอนหนุ่มๆไม่ทำไงเวลาตอนที่เราอายุมากเราสาวว่ามีความอิ่มเอิบในเรื่องของศาสนา ในสมัยก่อนไม่ได้มีทีวีแบบนี้ให้เราได้ยินได้ฟัง กว่าจะฟังเรื่องศาสนาทีต้องนั่งเรือพายเรือไป ต้องนั่งรถไปกว่าจะไปถึงอีกกำปงหนึ่ง ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปกว่าจะได้ไปฟัง แต่ณวันนี้ท่านพี่น้องท่านอยู่ที่บ้านท่านก็ได้ฟังแล้วถ้าหากว่าคนหนุ่มสาวยังฟังอย่างนี้อยู่เนี่ยแล้วท่านพี่น้องยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยยังไม่ทำให้ความหนุ่มสาวเนี่ยมันอิ่มเอิบด้วยกับการทำอามัลอิบาดะห์นะท่านพี่น้องครับ เวลาแก่ท่านไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาบอกเลยนะว่า ทำไมตอนหนุ่มๆสาวๆฉันไม่ทำอามัลอิบาดะห์ มันหมดเวลาแล้วเพราะเขามีคนมาบอกท่านถึงบ้านแล้ว ดังนั้นท่านพี่น้องรณรงค์และเชิญชวนนะคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นอาวุโสเป็นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยท่านพี่น้องครับรักทุกคนผมก็รักลูกผมท่านพี่น้องรักลูกท่านรักหลานท่านเนี่ยอย่าปล่อยให้เขาขาดละหมาด เชิญชวนรณรงค์เหมือนบังคับเขานะท่านพี่น้องเวลาได้ยินเสียงอาซานเขาไม่ไปละหมาดที่มัสยิดก็ต้องให้ละหมาดที่บ้าน ไม่ใช่เสียงอาซานดังขึ้นก็ต่างคนต่างนั่งคุยสุเหร่าเขาจะอาซานละหมาดมักริบก็นั่งคุยจับกลุ่มกันเย็นๆตามหัวสะพานตาม อะไรต่างๆนานาเนี่ยท่านพี่น้องมันเป็นภาพที่เด็กมันก็จะเห็นภาพและติด ท่านพี่น้องอาจจะบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นผู้ใหญ่ทำอะไรไว้เด็กก็จะทำตามเนี่ยมันก็จริง เราจะเห็นว่าเย็นๆนะท่านพี่น้องก็เปลี่ยนแปลงได้แล้ว เย็นๆจะมานั่งคุยกันก็โอเคถ้าญาติพี่น้องมานั่งคุยกันมาจับกลุ่มคุยกันก็ทำดุลิลละ แต่เวลาได้ยินเสียงอาจารย์หรือก่อนจะเสียงอาจารย์คนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่อาจจะพูดบอกได้ก็คือว่าเดี๋ยวถึงเวลาละหมาดแล้วผู้ชายไปอาบน้ำแต่งตัวไปมัสยิดไปบะแลไปมุศอลลาไปบะลาซอก็ไป ถ้ามันไม่ไกลมันไม่เกิดอันตรายนะท่านพี่น้องนะก็ต้องดูสภาพของแต่ละกำปงของแต่ละท้องถิ่นด้วย แต่คนที่เป็นผู้หญิงก็ไปละหมาดกัน ไม่ใช่ขึ้นบ้านมาไปเปิดทีวีดูต่อแต่ไม่ได้ดูรายการทีวีมุสลิมนะท่านพี่น้องนะไปนั่งดูละครกัน มันก็เป็นอะไรที่บ่งบอกว่า ถึงแม้ว่าท่านจะละหมาดไม่ได้นะความคิดผมและข้อเสนอแนะของผมนะถึงแม้ว่าสุภาพสตรีมุสลิมะจะละหมาดไม่ได้ คนอื่นเขาละหมาดท่านก็ไม่ควรเปิดทีวี ท่านควรจะปิดก่อนแล้วท่านพี่น้องก็คือทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของศาสนาก่อน อันนี้ข้อหนึ่งข้อที่สองก็คือวะซีฮะ วะซีฮะตะกะกอบละซะกอมิกะ การที่ท่านมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สมบูรณ์นะท่านพี่น้องครับ ท่านจงฉวยโอกาสมันก่อนที่โรคภัยไข้หาโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะมาหาท่าน ท่านพี่น้องเห็นไหมล่ะ เวลาเราไม่เป็นอะไรเนี่ยเราจะเฉยๆอัลลอฮ์ยังไม่กล่าวเลย อัลฮัมดุลิลลาห์ยังไม่มีออกจากปากเราเลย เขาจึงรณรงค์เนี่ยท่านพี่น้องถ้าไปดูในหะดีษที่บอกว่าเป็นสิทธิหน้าที่พึงปฏิบัติระหว่างมุสลิมกับมุสลิมก็คือถ้ามีคนป่วยเนี่ย ซุนนะห์นะให้เราไปเยี่ยม ถามว่าทำไมนบีจึงมี แง่คิดในการรณรงค์ให้เราเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่ป่วยไปเยี่ยมคนป่วยเวลาเราไปเห็นคนป่วยท่านพี่น้องเราก็หนึ่งขอดุอาสองเราก็จะเห็นสภาพของคนที่ป่วยเนี่ยเขาเป็นอย่างไรเราก็จะกลับมาทบทวนตัวเราว่าถ้าเราป่วยแบบเขาเนี่ยเราจะละหมาดได้ไหม เราจะบวชได้ไหม ถ้าวันนั้นมาถึงเราเนี่ยท่านพี่น้องครับแล้วเราจะทำอย่างไร ก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าให้เรานั้นมีสุขภาพที่สมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงเพื่อทำอามัลอิบาดะห์ ประการที่สามเนี่ยวะฟารอกะกอบลาซากอลิกะ เราเนี่ยท่านพี่น้องครับเวลา เรามีเวลา ว่าง ความว่างของเราฟารอกเนี่ย เรามักจะปล่อยปละละเลยเราเหมือนกับใช้ในเวลาที่ไม่เป็น ประโยชน์ใช้เวลาให้หมดไปกับสิ่งที่ไร้สาระ แต่เวลาถ้าเรายุ่งเนี่ยท่านพี่น้องอยากจะละหมาด อยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่แล้วเขาเรียกว่าคนเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดสรรเวลากับให้กับตัวเองได้ มันจึงทำให้ในสมองเราในตัวเราในแต่ละวันนะมันวุ่นวายไปหมดเลย จึงทำให้เกิดการสับสนแล้วก็กับการดำเนินชีวิตเนี่ย มันจึงทำได้ยาก และประการที่สี่ก็คือว่างี้นะก็บลาฟกริกะ การที่ท่านมี ทรัพย์สมบัติ การที่ท่านมีความร่ำรวยนะท่านพี่น้องครับ ก่อนที่ความจนมันจะมาถึง ดังนั้นวันนี้เนี่ยท่านพี่น้องท่านอาจจะบอกว่าท่านบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เนี่ย คนเนี่ยนะท่านพี่น้องครับให้จนยังไงเนี่ยเขามีเงินวันละแค่100 บาทเนี่ยเขาอยากจะทำงานเพื่อศาสนาเขาจะอยากจะเสียสละเพื่อหนทางในศาสนาเนี่ยเขาหยอดกระปุกไว้5 บาท หรือเขาเก็บของเขาไว้ใต้หมอน10 บาท แล้วเสร็จแล้วทุกวันทุกวันเวลาถึงเดือนมีใครไปมาหรือมีนักเรียนจะไปเรียนต่อเมืองนอกคนจะไปทำฮัจญ์ท่านพี่น้องครับเวลาสลามเวลาลากันหรือแม้กระทั่งว่าเราไปเยี่ยมเขาเราก็บอกว่าอ่ะ ซอดอกอเงิน ฮะดียอเงินหรือฝากเอาเงินของฉันเนี่ยไปใช้ที่นครมักกะด้วย อัลฮัมดุลิลละห์และท่านพี่น้องได้ยินคำแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมจะไปฮัจญ์แล้วท่านพี่น้องจะให้ตังค์ผมนะ แต่ผมบอกท่านพี่น้องว่า คนเนี่ยเวลาเขาไม่มีโอกาสที่จะได้ไปทำฮัจญ์ เขามีความรู้สึกที่เป็นอาจจะบอกว่าไม่ได้มีสุนนะไม่ได้มีแบบอย่างหรอกแต่เขาคิดของเขาแบบง่ายๆว่า ฉันเนี่ยไม่มีโอกาสจะไปทำฮัจญ์แล้วฉันรู้ตัวฉันเองเพราะเงินเป็นแสนเนี่ยฉันหาไม่ได้ แต่ฝากเงินของฉันสัก100 บาท ไปใช้ที่นครมักกะกับมะดีนะห์ให้ฉันด้วยนะ ท่านพี่น้องดู คนที่เขามุ่งมั่นอยู่กับศาสนาเนี่ยตัวเขาไม่ได้ไปแต่ขอให้ได้เงินของเขาเนี่ยไปใช้เพียงแต่เรานำไปใช้ไปซื้อเขาเรียกตะมีสคือเหมือนเป็นโรตีโอ่งเนี่ย หรือไปซื้อชาสักแก้วไปซื้อน้ำสักขวดแล้วก็ดื่มในขณะเราแต่งชุดอิหรอมนะท่านพี่น้อง อัลฮัมดุลิลลาห์เลยเขาบอกเขาดีใจมาก แต่ส่วนมากเวลาเราได้เงินมาเราก็จะเก็บแล้วเราก็นับว่าใครให้ตังค์บ้างแล้วเราก็ไปซื้อของนะกลับมา ก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งเขามีแก่จิตเราก็มีแก่ใจก็สามารถที่จะทำได้ แต่อย่าให้คนที่มีเงินมีทรัพย์สมบัติมากมายมีที่เป็นสิบสิบไร่มีที่เป็นร้อยร้อยไร่แล้วก็บอกว่าฉันยังจนอยู่จนอยู่ท่านพี่น้อง ดูอาเนี่ย บางทีเนี่ยเขาเรียกว่าขอโดยไม่รู้ตัว เวลาบางคนเขาชมเราบอกว่าโอ้ยมีที่ตั้งเยอะตั้งแยะรวยทีอัลฮัมดุลิลละห์ เวลาบางคนเขาบอกคนเนี้ยจนอัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องอย่าไปสะทกสะท้านใครจะว่าจนใครจะว่ารวยอัลฮัมดุลิลละห์อย่างเดียว ชีวิตของเราเราโตกันมาบางท่านอายุ40 50บางคน60แต่คน60ขึ้นไปเนี่ย สมัยก่อนท่านพี่น้องบางคนเนี่ยเป็นนาย เป็นคนที่อะไรครับดูแล แล้วก็เราเนี่ยเหมือนกับเป็นคนรับใช้ แต่เสร็จแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าเป็นผู้ให้อัลลอฮฺกำหนดเราเนี่ยท่านพี่น้องกลับกลายมาเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติโดยไม่รู้ตัว แต่อีกคนหนึ่งกลายเป็นคนที่เคยเป็นนายเรากลับเป็นคนที่ใช้เงินแบบไม่รู้จักคุณค่าของมันหมดไปโดยปริยายกลายเป็นคนจนก็ได้ เพราะเพียงคำพูดที่ไปถูกว่าคนคนนี้มันจะรวยได้ไง ให้ทำงานจนตายมันก็ไม่รวยหรอกแต่เราน่ะลืมไปว่าทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้มาน่ะคือบทบาทสมมุติ ดังนั้นเราจะจนท่านพี่น้องครับขอดุอาขอให้เรามีริสกีที่ฮาลาลและมีบารอกัต คนรวยเนี่ยโดยมากจะไม่ค่อยขอดุอา กับการที่จะให้ริสกีที่มีอยู่นั้นน่ะทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นน่ะเป็นทรัพย์สมบัติที่มีบารอกัต ฉะนั้นทรัพย์สมบัติเมื่อมันไม่มีบารอกัตมันหมดไปท่านพี่น้องบารอกัตเปรียบเสมือนง่ายๆว่า ท่านเอาหินมาก้อนหนึ่งนะ แล้วท่านไปวางไว้เนี่ยวันนี้คืนนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดออกเนี่ยให้วางไว้10 วันมันก็ยังเป็นก้อนหินขนาดนั้น นั่นแหละเขาเรียกมีบารอกัต เล็กแต่มันอยู่ของมันอย่างคงทน แต่ท่านพี่น้องถ้าหากว่าท่านพี่น้องมีเงินมีทรัพย์สมบัติมากมายแล้วท่านพี่น้องลงไปดูก้อนน้ำแข็งที่เขาสลักอย่างสวยงามเวลา